สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะอยู่ในเกมของ One Piece Sunny นะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นตอนนี้จากเซิร์ฟหนึ่งถึงสี่สิบ มันก็มีการรวมเซิร์ฟกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง arena ของผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตีเลยนะครับ อันนี้ก็รวมได้หลายวันแล้วแต่เรายังไม่ได้ตี เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาไต่ arena โดยที่ใช้แค่ลูฟี่นะครับผมร่างของไอตัววาโนะ ที่อยู่ในภาควาโนะนะครับผมร่างนี้ร่างเดียวเลยเพื่อที่จะที่จะไปสู้กับตัวละครอื่นๆนะครับผมทีมอันดับหนึ่งอันดับ top สิบเขาก็นั่นจะมีพลังที่เป็นระดับหนึ่งล้าน up นะครับผม สุ่มสักตัวที่คนนี้อ่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนโหอย่างโหด อันนี้ล่ะเอาอันนี้เก้าแสนเจ็ดประมาณเก้าแสนหนึ่งล้านนะครับอันนี้ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนโหหนึ่งล้าน แม่ลูฟี่เราสองแสนนะครับจะไปวัดกับพลังหนึ่งล้านก็ สู้ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนั้นก็รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะที่กดติดตามให้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไต่กันเลยมาดูไอฟี่ผมมันจะไหวหรือเปล่าตอนนี้ arena ผมมีสิทธิ์ของวันนี้เป็น ห้าทับห้า นะครับเดี๋ยวเราใช้เพชรไอซื้อเพิ่มเติมเลยละกันเวลาที่เดี๋ยวตอนที่ใช้หมดเนาะจะรีหาอันดับที่ต่ำที่สุดนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นอันดับประมาณ สามพัน นี่ สามพันสามร้อย เดี๋ยวผมใส่เลยอันนี้ก็ ไม่ว่าจะเจอทีมไหนนะครับเราจะเอาฟี่ตัวเดียวลุยเลย ไปครั้งที่หนึ่งนะครับเอาเป็นคูณสองพอ ฟรีใบเรียบร้อยหายหมด เรียบร้อยหลังๆนี้ก็ยังเป็นบอทอยู่นะครับยังคงง่ายใช้เพชรไปห้าสิบ refresh หออันดับพัน ต่ำสุดน่าจะเป็น หนึ่งพัน เท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลย อันนี้รีได้รัวๆไม่เสียตังค์ให้ พันสองร้อย เราตี พันสองร้อย ตีขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับผม หนึ่งมาถึงใบก่อนแล้วก็จิ้มอันตีต่อ เรียบร้อยโหอย่างแรงตัวละครแม่งโคตรเท่ครับผมรีต่อเลย มาเริ่มจะเจอเป็นผู้เล่นแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยอันดับห้าร้อยยังมีบอทอยู่เลยสี่ร้อยเรารีต่ำสุดสี่ร้อยยี่สิบเก้าอ่ะขอตีหน่อยละกันฝั่งเขาพลังเท่าไหร่ สามแสนหก นะครับนี่ ตีก่อนเลยขอ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันโหจะหมดกี่เพชรวะเนี่ย ดู skill หนึ่งซะก่อนโหแต่ว่าอ๋อลูฟี่มี skill สองลบโล่ด้วยนี่หว่า โหนี่ขนาดตีพลังสามแสนผมยังตีนานเลยตีหนึ่งล้านเราจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย มายังไงก็ต้องลุยกันต่อนะครับครั้งที่สามไปแล้วครั้งที่สี่ของเรา พลังพลังเท่าไหร่เอ่ยร้อยเจ็ดสิบ น่าจะเจอร้อยเจ็ดสิบเนาะ ร้อยแปดสิบห้าต่ำสุดร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ยร้อยสามสิบเก้าโหเสียดาย อ่ะนี่ก็ได้ร้อยหกสิบโหพลังแปดแสนเลยหรือเขาก็เลเวลร้อยนะครับมา หนึ่งร้อยเจอหนึ่งร้อยผมอะเจอลูฟี่เราตัวเดียว ผมมีใครโนด้วยกลับมาล้างแค้นนะเนี่ย อาคายนุอ่ะมันจะมี skill หมัดเดียวต่อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าต่อยตัวละครทั่วไปอย่างอย่างเช่นพวกโซโล ไอทาฟาก้ารอคุซันหรือไอ Sengoku อย่างเงี้ยต่อยหมัดเดียวตายนะแต่ว่าลูฟี่เรามี block damage ไว้นะครับรับสูงสุดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยไม่ตายมา เจออันดับเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้โหต่ำสุด เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เริ่มจะเจอพลังหนึ่งล้าน up แล้วนะครับตอนนี้น่าจะเจออันดับเท่าไหร่วะห้าสิบแล้วกันเมื่อกี้เหมือนมีห้าสิบโผล่มารอบนึง นี่ห้าสิบห้าแล้วกันเนาะลุยไปเลย ไปลูฟี่เรายังคงแบบ ไต่ arena อย่างต่อเนื่องนะครับไม่รู้ว่าจะไปเจอของจริงเมื่อไหร่ อันนี้ก็ใครที่เล่นเซิร์ฟหนึ่งถึงสี่สิบตอนนี้ก็จะเจอผมอยู่ใน arena แล้วนะครับผมใครที่อยากอยู่กิวด้วยก็มาอยู่กิวด้วยได้ละกันเพราะว่ากิวตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีผู้เล่นน้อยนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็แทบไม่ได้ on เลยคนหายหมดเลยนะครับผมเพราะอีฟี่เราโอ้โหเจอพลังเกือบล้านก็จะตายแล้วครับแต่ไม่เป็นไรแปลงร่างทีนี้ก็ยังเถื่อน มาปืนกลอ๋อ แม่งโกงเกินตัวละครอะไรมาตอนนี้รี ผมซื้อเพชร ครั้งที่หกโอ้ยอันดับสิบเจ็ดพลังหนึ่งล้านเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับผม สิบหกก็หนึ่งล้าน ต่ำสุดน่าจะเจอสิบหกหรือเปล่าวะ สิบเก้า แปดแสน สามสิบเอ็ดเยอะเกิน โอ้พลังหนึ่งล้านก็หลังจากที่รวมเซิร์ฟนี้คนพลังหนึ่งล้านเยอะเกิน สิบหกต่ำสุดน่าจะสิบหก สอยสิบเก้าไหมไอคนนี้เคยเหมือนชื่อคุ้นๆเลยอะ ใช่มาบ่อยจังละสิบเจ็ดไม่เอานะครับเมื่อกี้คนในกิวเรา จัดยี่สิบสามไปก่อนแล้วกันพลังหนึ่งล้านอยู่มา ลูฟี่เราไปหวดกับหนึ่งล้านอีกทีดิ อ๋อ skill หนึ่งโดนโล่ ไหนมันต้องไม่มีโล่แบบนี้ ที่ผมชักจะแย่ไว้ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเจอพวกที่มีเซตโตดากอนนี้ก็อ๋อ ข้อเสียอย่างเดียวคือ skill หนึ่งฟรีแม่งไม่ทะลุโล่ครับถ้าทะลุนี้ก็ น่าจะโกงมากๆเลยนะ นี่ดีนะที่ skill สองมันทะลุหลบหลีกได้ มายังไหวยังไหวอยู่ ซื้อรอบที่เจ็ด ห้าสิบเพชร reset เวลาอีกห้าสิบเพชร เจอหนึ่งในสิบยังหอเจอที่เก้าแล้ว อันดับแปดด้วยไหนมีทั้งดากอนทั้งเซตโต้ทั้งชิราโฮชิ ก็ top สิบน่าจะเป็นเซตนี้กันหมดนะครับ ที่แปดเจอไหมเจอที่เจ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ที่เจ็ดเลยหอหนึ่งล้านมีเซตโต้ดากอนเซตโต้กักเก็บสาม แม่ใครก็เล่นเซตนี้นะครับโอ้โหแล้วก็ตีเร็วให้กับดากอนมา ขอเจอดากอนตีเร็วกับเซตโต้หน่อยนะครับลูฟี่ ลูฟี่บอกขอเจอหน่อย ไต่มาถึงอันดับเจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะ win หรือเปล่า อ๋อ ขออย่างเดียวนะครับผม อย่าโดนดากอน skill ตาย เพราะว่าลูฟี่เราจะไม่ได้ตายเกิด นี่ก็คือตอนฟ้าผ่านี้ถ้าฟี่ตายตอนนั้นก็จบเลย ยังยังไม่ตายหรอกโอ้โหเลือดเต็มเรียบร้อย เอาชนะมาได้โห damage เจ็ดล้าน มาไปต่อนะครับ ซื้อเริ่มจะหนึ่งร้อยแล้ว เฮ้ยเจอที่หนึ่งแล้วเราตีเลยหรือเปล่า งั้นเราตีขึ้นที่หนึ่งเลยหรือว่าค่อยไต่ทีละอันดับ อ่างั้นเดี๋ยวค่อยไต่ขึ้นไปแล้วกัน ขออีกสักคนหนึ่งแล้วค่อยไปตีที่หนึ่งแล้วกันนะครับผม ขอที่เป็นพลังหนึ่งล้าน up นี่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าอือหือเกือบล้านสอง เซตโต้ของเต็มดากอนของเต็มชิราโฮชิโอ้โหฮาคิเต็มแล้ว ขอลองหน่อยโอ้โหพลังห่างเกือบล้านนะครับ ถ้าถอดเรือล้านหนึ่งปะเนี่ยพลังห่างโอ้โหเกือบล้านอ่ะ เขาหนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้า ของเราสองแสนสองเกือบห่างห่างเกือบล้านก็ ดูพลังไอฟี่ผมดิ รอบนี้เหมือนจะแพ้นะ เพราะว่าไม่ประกาศนะครับ เจอของแท้เข้าไปพลังห่างกันเกิน น่าจะโดนดากอนเออเออน่าน่าจะโดนดากอนเผาทีเดียวตายนะเนี่ย skill หนึ่ง ไป ไปมาดูว่าแพ้ยังไงนะครับผมโอ้โห skill หนึ่งติดโล่ เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ตายเกิดนะครับผมเป็นหอข้อเสียมากๆเลย เราต้องแก้มือครับ เราต้องแก้มือครับ มาขออีกรอบนึงหน่อย เมื่อกี้แม่งแบบโชคร้ายมากเลยนะ โอกาสที่จะโดนดากอนผ่าตายครับผม แม่มีตีลด speed เราด้วยโหของเขาอย่างแน่นเลยนะ หินก็เต็มหมด item ก็เต็มหมดนะครับผมฮาคิตัวละครก็เกือบจะเต็มหมดแล้วขนาดตัวเติมนี่แพงนะครับผมขออย่างเดียวดากอนอย่าผ่าตายครับลูฟี่ผมไหวอยู่แล้วโหเกือบตาย ไหวอยู่แล้ว โอ้โหหมัด รัวๆครับก็โหเอาชนะมาได้ damage สิบล้านนะครับ เยอะเกิน แม่ดูเต็มเลยแม่งเซตโต้เขาเกือบเต็มอะครับผมเหลืออีกสองดาวก็เต็มแล้วเขาสิบแปดดาวโหอย่างโหด มาถึงเวลาต้องตีที่หนึ่งสักทีนะครับ มาขอลองหน่อยอ๋อเซตนี้กันทั้งเกมนะครับผมเซตโตบวกดากอนกับชิราโฮชิ ไปเลยลูกลูฟี่ผมก็ ไต่เต้ามาถึงอันดับที่หนึ่งอะครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า นี่ขออย่างเดียวครับขอเหมือนเดิมอย่าให้ดากอนผ่านถ้าดากอนผ่านนี่ก็แม่งเราต้องเสีย เพชรไปซื้อเพิ่มอีก อือหือ ไม่กลัวใครทั้งนั้นนะครับลูฟี่นี่กลัวดากอนตัวเดียว กลัวดากอนตัวเดียวฆ่าดากอนก่อนเออเรียบร้อยน่าจะชนะแล้วอะครับเรียบร้อยโอ้โห เซิร์ฟหนึ่งถึงสี่สิบนะครับลูฟี่ผมตัวเดียวก็ไต่เถาวัลย์ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งได้ครับผมก็ถือว่าแม่งเป็นตัวละครที่เกรียนสุดพลังห่างเกือบล้านแม่งยังชนะได้นะครับผมโคตรจะเกรียนเลยก็สาเหตุที่มันชนะหนึ่งเลยตัวละครมันเกรียนนะครับผมสองเรือรบผมอัพเต็มเรียบร้อยก็คือ skill เรือนี่ก็มีส่วนมากนะครับเกมนี้ แถม item ที่ผมใส่ให้มันค่อนข้างที่จะขี้โกงด้วยเพราะว่าเป็นความเร็วโจมตีครับไหนว่าลูฟี่ผม แต่ขอบเรายังอัพไม่เต็มดาวไม่เต็มฮาคิเรายังไม่มีนะครับหินเราเป็นเลเวลเจ็ดสูงสุด item ผมใส่เป็น speed สองชิ้นลูฟี่ก็เลยตีเร็วขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเร็วเลยแถมยังมีเก็บพลังงานอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บพลังงานก็คือตอนปล่อย skill ค่า mana มันจะเหลือไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ลูฟี่ผมนี่ก็สามารถที่จะลงตัวละครตัวเดียวเพื่อที่จะไปสู้กับห้าตัวได้นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะขี้โกงมากๆเลยเนาะส่วนตอนนี้ กิจกรรมใช้เพชรนะครับมันมีนี่เซตโต้นะครับตัวโกงเหมือนกันก็ใครที่มีเพชร สามหมื่น นะครับผมใช้เพชรรับเซตโต้มาได้เลยเกียร์เหมือนกันเอามาไต่ arena ได้นะครับผมเล่นดีๆจัดทีมดีๆเซตโต้ก็พาแบบตะลุยเถาวัลย์แป๊บเดียวนะครับผมถึง สองพัน ในระดับสูงสุดได้ง่ายๆเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแวะมาไต่ arena ให้ดูใครที่อยากอยู่กิลด้วยนะครับผมอยู่เซิร์ฟหนึ่งถึงสี่สิบนะครับมาเข้าร่วมกิลได้เป็นกิล All Star เอส สอง นะครับผมน่าจะมีชื่อซ้ำกันแล้วแหละก็ ไอ ดี กิลจะเป็น หนึ่งศูนย์สามเก้าแปด นะครับต้องเป็นเซิร์ฟหนึ่งถึงสี่สิบเท่านั้นถึงจะเข้าร่วมได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้ทำอะไรให้ดูนะครับผมอยากดูอันไหนอยากให้แนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่อาจจะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นเยอะหลังจากที่เล่นเกมวันพีชของ Epic นั้นเนาะ ก็น่าจะมีเพิ่มเข้ามาเยอะนะครับผมก็เลยอยากดูแนวทางก็เดี๋ยวถ้ามีคนขอมาเยอะที่ผมจะทำเป็นแนวทางผู้เล่นใหม่ให้ดูแล้วกันจะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะแต่ว่าส่วนมากเกมวันพีชซันนี่นี้นะครับผู้เล่นก็จะเป็นผู้เล่นเดิมผมเลยค่อนข้างที่ยังจะไม่อยากทำเป็นคลิปเก่าๆให้เพราะว่าเคยทำไปหลายครั้งแล้วนะครับผมถ้ายังไงก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้านั้นอย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ